สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กกี้ใน EP 1 นะคะ วันนี้จะเป็นการทบทวนการแยกตัวประกอบพหุนาม โดยการดึงตัวร่วม หรือใช้สมบัติการแจกแจงนั่นเองค่ะ สมบัติการแจกแจง คือ ถ้า A B และ C แทนจำนวนใดๆแล้ว A คูณ B บวก C เราก็แจกแจงโดยการคูณไปทางขวาในวงเล็บทุกตัว ก็จะได้ AB บวก AC ในทำนองเดียวกันค่ะ เมื่อ A บวก C คูณ A แล้ว เราก็นำ A แจกแจงไปทางด้านซ้าย โดยนำไปคูณในวงเล็บทุกตัว ก็จะได้ BA บวก CA ดังนั้นเมื่อ A คูณ B บวกด้วย A คูณ C เราก็ดูว่าอะไรเป็นตัวประกอบร่วม หรือตัวที่มีร่วมกันในสองพจน์นี้ ดังนั้น A จะเป็นตัวประกอบร่วมของทั้งสองพจน์นี้นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จงแยกตัวประกอบพหุนาม โดยใช้สมบัติการแจกแจง หรือดึงตัวร่วม พูดง่ายๆก็คือเราก็หาตัวร่วมนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนดูโจทย์นะ 2a บวก 2b 2 พจน์หรือ 2 ก้อน นี่เรียกว่าพจน์ที่ 1 พจน์ที่ 2 หรือคุณจะเรียกว่าก้อนที่ 1 กับก้อนที่ 2 2 ก้อนนี้มีอะไรเหมือนกัน 2 ก้อนนี้มีอะไรเหมือนกันคะ ก็คือมี 2 เหมือนกัน ดังนั้น 2 เป็นตัวร่วม เราก็ดึง 2 ออกมาค่ะ แล้วก็เขียนไว้ ตัวที่เหลือเราจะใส่วงเล็บไว้นะคะ ก้อนแรกเหลืออะไร เหลือ A บวกกับก้อนที่ 2 เหลือ B เราก็ใส่ไว้ในวงเล็บ ตัวที่เหลือก็คือเหลือ ก้อนแรกเหลือ A บวกด้วยก้อนที่ 2 ก็คือ B นะคะ ข้อที่ 2 mx ลบ my 2 ก้อนนี้มีอะไรเหมือนกัน มี m ค่ะ มี m เหมือนกัน ดังนั้น m เรียกว่าตัวประกอบร่วม หรือตัวร่วม ดึง m ออกมาด้านนอกนะคะ ตัวที่เหลือเราจะใส่วงเล็บไว้นะ ก้อนแรกเหลืออะไร เหลือ x ลบกับก้อนที่2เหลือ y ดังนั้นเราก็เขียนในวงเล็บได้เป็น x ลบ y นะคะ ต่อไปข้อที่3 ข้อที่3 ครูจะทำแบบละเอียดนะ 10a ยกกำลัง2ถ้าเราแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปผลคูณ มันก็คือ 2 คูณ 5 เป็น 10 a ยกกำลัง2ก็คือ a คูณกันกี่ตัว 2 ตัวก็คือได้ก้อนนี้ถูกไหมคะ ส่วนพจน์หลัง แยกตัวประกอบออกมาได้อะไรคูณกัน 15 ก็คือ 3 คูณกับ 5 แล้วก็คูณ a ดังนั้น 2 ก้อนนี้เรามาดูว่ามีอะไรเหมือนกันนะคะ ตัวที่มีเหมือนกันคือ 1 5 ตัวที่2ก็คือมี a หมดหรือยัง หมดแล้ว ดังนั้นอะไรเป็นตัวประกอบร่วมคะ ตัวที่เป็นตัวประกอบร่วมก็คือตัวที่มีเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือ 5a 5a เราจึงเรียก 5a ว่าตัวประกอบร่วม ตัวที่เหลือในแต่ละก้อน เราก็นำมาใส่วงเล็บค่ะ เหลืออะไรบ้าง ก้อนแรก เหลือ 2 กับ a หรือเหลือ 2 คูณ a นะคะ ขั้นด้วยเครื่องหมายบวก ก้อนที่2เหลืออะไร เหลือ 3 อันนี้เป็นการดึงตัวร่วม หรือการแยกตัวประกอบพหุนาม โดยใช้สมบัติการแจกแจงง่ายๆ แล้วพบกันใหม่ใน EP 2 นะคะ สวัสดีจ้า